ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับ อยู่กับคลิปตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2021 ใน EP ที่ 26 แล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก Channel คนคอบอลแหละครับ มีอะไรดีอาร์เซนอลใจเด็ดยื่นรอบ 3 กระชากแรมสเดล สื่อดังในอังกฤษตีข่าวอาร์เซนอลยังไม่ลดละเลิกความสนใจในการคว้าตัวแอรอนแรมสเดลนะครับในทวารอนาคตไกลของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดล่าสุดตัดสินใจยื่นข้อเสนอรอบ 3 แล้วนะครับให้กับต้นสังกัดของนักเตะพิจารณาเพื่อหวังให้พวกเขาใจอ่อนและยอมปล่อยเจ้าตัวมาเฝ้าเสาให้กับทัพเดอะกันเนอร์สอาร์เซนอลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาจะยื่นข้อเสนอครั้งที่ 3 เพื่อขอซื้อตัวแอรอนแรมสเดลผู้รักษาประตูของดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจากการเปิดเผยของสกายสปอร์ตสื่อดังของอังกฤษนะครับโดยทัพเดอะกันเนอร์แสดงความสนใจในทวารอนาคตไกลวัย 23 ปีมาเฝ้าเสาเป็นอย่างมากนะครับโดยในช่วงที่ผ่านมาพวกเขาก็เคยยื่นข้อเสนอไปแล้วถึง 2 ครั้งแต่บทสรุปโดนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปฏิเสธหน้าหงายเรียบปุ๊ดนะครับและล่าสุดสกายสปอร์ตก็ระบุว่ามิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมชาวสเปนิชยังไม่ลดละเลิกความพยายามในการคว้าตัวแรมสเดลมาเสริมทัพโดยพวกเขาตัดสินใจเพิ่มข้อเสนอด้วยตัวเลขมากถึง 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,100 ล้านบาทให้กับดาบคู่พิจารณาอีกรอบแหละครับทั้งนี้แรมสเดลซึ่งติดทีมชาติอังกฤษรุ่น U18 ไปจนถึง U21 แล้วก็มีชื่อลุยศึกยูโร 2020 ด้วยย้ายจากบอร์นมัธมาเล่นให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวเพียง 18.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 814 ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่สุดท้ายไม่สามารถช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการตกชั้นซึ่งเหมือนกับตอนที่เขาเคยอยู่กับบอร์นมัธปีสุดท้ายเมื่อทีมร่วงตกชั้นในฤดูกาล 2019-2020 แหละครับ ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มไม่อั้นหวังคว้าเคียซ่ามาเสริมแกร่ง สื่อเมืองมักกะโรนีรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มแบบไม่เกรงใจคลังสะเทือนนะครับด้วยจำนวนเงิน 77 ล้านปอนด์เพื่อให้ยูเวนตุสพิจารณาปล่อยตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกตัวเก่งให้ย้ายมาชูพลิงแข้งในถิ่นแอนฟิลด์แต่สุดท้ายก็โดนปฏิเสธหน้าหงายไปเรียบร้อยครับลิเวอร์พูลทีมขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมทุ่มเงินเต็มสูบจำนวน 77 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,388 ล้านบาทเพื่อคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกฟอร์มแรงทีมชาติอิตาลีมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเคียซ่าเป็นหนึ่งในนักเตะทัพอัสซูรี่ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในศึกยูโร 2020 แล้วก็เป็น key man คนสำคัญนะครับที่ผงาดคว้า trophy อองรีเดโลเน่กลับมายังดินแดนพาสต้าได้สำเร็จ และด้วยเหตุนี้ทำให้นักเตะตกเป็นเป้าหมายการสนใจของหลายสโมสรนะครับ โดยริพับลิก้าสื่อดังของอิตาลีระบุว่าลิเวอร์พูลยินดีจะควักกระเป๋าจำนวน 77 ล้านปอนด์ให้กับยูเวนตุสพิจารณาในการปล่อยตัวเคียซ่ามาโชว์ของเด็ดยังถิ่นแอนฟิลด์แหละครับ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าตอนนี้อังเดรีย อันเยลี่ประธานของเจ้ามาลายยูเวนตุสปฏิเสธข้อเสนอไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีเทรนเนอร์ของทีมต้องการจะเก็บดาวเตะวัย 23 ปีเอาไว้ เพื่อเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญสำหรับแผนการสร้างทีมในฤดูกาลใหม่แหละครับทั้งนี้เคียซ่าย้ายจากฟิออเรนติน่ามาเล่นให้กับยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัว 2 ฤดูกาลนะครับ โดยเขาช่วยให้ต้นสังกัดชั่วคราวคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ด้วยผลงานชั้นยอดในช่วงที่ผ่านมานั้นทำให้ยูเวนตุสต้องการจะเซ็นสัญญาถาวรกับนักเตะในปีหน้าแหละครับ แค่นี้ก็พอแปแอชเชเชื่อ 50 ล้านยูโรปิดดิวป็อกบาได้สำเร็จ เดอะเทเลกราฟสื่อของอังกฤษระบุว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเชื่อว่าเงินจำนวน 50 ล้านยูโรมันดีพอที่จะทำให้พวกเขาได้ตัวปอพ็อกบามาร่วมทัพ โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คาดว่าอีกฝ่ายจะยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการในอนาคตอันใกล้เช่นกันนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมมหาเศรษฐีแห่งเวทีลีกเอิงฝรั่งเศส มั่นใจจะสามารถคว้าตัวปอพ็อกบากองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพได้ที่ค่าตัว 50 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,900 ล้านบาท ตามการเปิดเผยของเดอะเทเลกราฟชั้นนำของอังกฤษ อนาคตของปอพ็อกบาเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เขาเหลือสัญญากับทีมถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการต่อสัญญากันสักทีท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าเปแอสเชกำลังเล็งดึงเขาไปร่วมทัพอยู่แหละครับทั้งนี้สื่อเจ้าเดิมเสริมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คาดว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงจะยื่นข้อเสนอขอซื้อป็อกบาเข้ามาอย่างเป็นทางการ ภายในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้นะครับ โดยสาเหตุที่ปารีสมั่นใจจะปิดดีลป็อกบาได้ แม้ว่าจะให้เงินไม่เยอะเท่าไหร่นัก ก็เพราะเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อยากเสียเขาไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นเองแหละครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม